โชคดีครั้งใหญ่เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ใช้ไพ่ยิปซี Miracle Rising นะคะ ในการทำนายเช่นเดิม ไพ่ปาฏิหาริย์ความลับจักรวาลนะคะ ไพ่สำรับนี้จะทำให้คุณร่วงรู้ความลับจักรวาลและชะตาชีวิต จะอยู่ในมือคุณเห็นไหมคะไพ่ราชาเหรียญ ความโชคดีความมั่งคั่งความร่ำรวย เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ใหญ่มากเงินก้อนนี้บางคนได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ ได้เงินจากการขายบ้าน ได้เงินจากการขายที่ดินนะคะ บางคนจะได้มาเป็นที่ดินเลย เป็นอสังหาริมทรัพย์ ชิ้นใหญ่ บางคนจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต มีผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสอุปถัมภ์นะคะ โดยเฉพาะพลังงานเพศชาย ความรักคุณอาจจะได้คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่อุปถัมภ์คู่หนุนดวงกัน คู่แล้วคบแล้วร่ำแล้วรวยนะคะ คนคนนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ แป้งแบรนด์ครูบุญ นางพญามหาเฮงเปิดแบรนด์มา หนึ่ง ปีแล้วนะคะ หลักปีแล้วสำหรับแบรนด์แบรนด์นี้นะคะ ลูกค้าซื้อไปใช้จริง การันตีคุณภาพสวยเฮงปังนะคะ เป็นแป้งนางพญามหาเฮงนะคะ แป้งที่ทำจากว่านมงคล ว่านนางพญามหาเศรษฐีแค่ดูจากชื่อก็ปังแล้วนะคะ เป็นว่านช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยม เสริมความรัก เสริมเสน่ห์ เรียกทรัพย์ เรียกโชคนะคะ เสริมให้คนมารักมาเมตตามาเอ็นดูนะคะ ช่วยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก บอกเลยนะคะ แป้งตลับนี้ไม่เหมือนแป้งทั่วไป เป็นเนื้อละเอียดใยไหมนะคะ ที่ไม่อุดตันผิว แล้วปกปิดฝ้ากระรอยสิว จุดด่างดำได้อย่างเนียนสนิทโดยที่ไม่หนักหน้า ไม่หนาและไม่โบ๊ะนะคะ แล้วยังบำรุงผิวหน้าจากว่านสมุนไพรไทย สาม ชนิด ตอนนี้มีเบอร์หนึ่งนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ หกร้อยเก้าสิบ จะส่งฟรีนะคะ และเปิดให้จับจองรุ่นใหม่ของครูบุญนะคะ เป็น ศูนย์สอง รุ่นใหม่ ถูกพัฒนาสูตรให้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ สารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ สำหรับรุ่นสอง จับจองในราคา หกร้อยเก้าสิบ จะส่งฟรีๆไปเลยนะคะ แป้งมาแล้วบอกเลยไม่ได้ราคานี้อย่างแน่นอน มีการรีแพ็กเกจนะคะ ให้ดูปังกว่าเดิมนะคะ สวยจนมงต้องลงเลยนะคะ ใครสนใจ ติดต่อ inbox มาได้นะคะ และ สิบ คนแรกที่จับจอง รุ่นใหม่นะคะ ครูบุญจะดูดวงให้ฟรี หนึ่งคำถามนะคะ ซึ่งการดูดวงกับครูบุญปกติ ค่าครูหลักพันนะคะ แต่ครูบุญเอามาแถมให้ฟรีๆเลยสำหรับคนที่จับจอง